ยถาอันว่าปรารถนาตั้งสิทธิโศกเดชา ขอพลาอานิสงส์ทานบันดาลมีประสบใด พระฤาษีพระไตรแก้วสำเร็จแนวมโนวาทยาสุขาดบาดเปีย ให้เหลือใส่ ชัวชีวัง สัพพีหากว่ามีแนวตั้งอายุยังเข้าพันปี วันนาสีวิสาขนางประดุดดังเสมอใด สุกใสพระไมนาพระลาขาแขนไข่คอง จตุพรหมู่พี่น้องสมปองทวน ถูกทุกคน ทั่วสุคน โอ้ เอละนาม